จริงๆอ่ะความแรปมันมีอะไรก็ได้แต่มันมีมิติของมันอยู่ในนั้น
ใช่ใช่ใช่
งั้นหมายความว่า scope ของคำว่า HIPHOP ในอัตตาเนี่ย HIPHOP แม่งไม่ได้มีแค่การหยาบคาย
ใช่ใช่
มันต้องมีมิติและมีตัวเองอยู่นั้นด้วย
ใช่เหมือน HIPHOP มัน คือเราก็ไม่สามารถพูดได้ว่า HIPHOP มันคืออะไรใช่ไหมพี่เพราะเราไม่แม่งไม่ใช่เจ้าของขนาดนั้นอะ
อืม อืม
เราไม่ใช่เจ้าของวัฒนธรรมอย่างแรก
ใช่
แต่สิ่งที่เรารับมาแล้วเราแบบ แล้วเรา ปรับตัวเข้ากับมันได้อะมันคือมันมีข้อดีอย่างมากก็คือแบบ
อืม
มัน express ความเป็นตัวเอง
อ่าก็คืออย่าไป
ได้ ใช่
อย่าไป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 หยาบคายให้มันมาก express ที่โฟกัสที่ความเป็นตัวเองออกไปจะดีกว่า
ใช่เหมือนถ้าหยาบคายเราต้องรู้ว่าเรา express ความหยาบคายนั้นเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนหยาบคายหรือเปล่าหรือเพราะจริงๆแล้วเราโดนอะไรมากระทบเราถึงอยากหยาบคายแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ่า อืมงั้น scope ไปพี่หน่อยว่า HIPHOP ของอัตตาคืออะไร
ถ้าเอาว่ากันตามสูตรมันคือมี element ของมันใช่ไหมมันมี
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆ element ผมว่ามันเป็นแค่การบัญญัติขึ้นมาแต่จริงๆแล้ว
นู่นนี่นั่น
HIPHOP อะจากในใจคนมันไม่เหมือนกันนะสำหรับแบบอ่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างพี่เอง
อืม
HIPHOP ของพี่แม่งคือการวิถีการใช้ชีวิตมันคือวิธีการใช้ชีวิตความคิดต่างๆเราได้จากแนวคิดจากตรงนั้นมามันคือเขาเรียกว่า
อืม
reference ดีกว่ามันคือ reference การใช้ชีวิตสำหรับพี่นะ
อืม อืม
อ่ะอย่างอัตตาคืออะไร HIPHOP คืออะไร
อืม ผมว่า ถ้าอย่างที่พี่พูดอย่างนั้นมันคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรก้อน mindset ของคนกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่ยึดไอ้ก้อนนั้นเป็น reference ใช่ไหมที่พี่บอก
ใช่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 
ซึ่งเออผมว่าก็น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่า ตัวผมมันไม่ใช่ HIPHOP นะเออเพราะว่าผมไม่ได้
อืม
มี mindset ว่าแบบเอ้ยเราต้อง
รักชีวิตกูต้อง hustle อะไรเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้น
เออชีวิตเออใช่ใช่ผมก็ รู้สึกผมก็เป็นผมนี่แหละก็ไม่ได้ HIPHOP อะไรใช่
อืม คือเข้าใจแหละว่า HIPHOP แบบมันสามารถเข้าถึงทุกคนได้นี่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่คำว่า
อ่า
HIPHOP ที่พออัตตาพอมาจับมาอยู่กับมันจริงๆอ่ะนึกออกไหมมันก็
อืม
มันคืออะไรอ่ะมันสามารถจำแนกออกมาได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ผมก็ไม่รู้นะพี่มันอาจจะเป็นแบบ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอยู่กับแก๊งคนที่มี mindset แบบเดียวกันอะแก๊ง
อื ม
แก๊งแบบแก๊ง HIPHOP อ่ะเออ
อืมถ้าเกิด scope ง่ายๆ HIPHOP คือ mindset คือความคิดประมาณนึง
อืม คือความคิดใช่คือชุดความคิดแบบหนึ่งอ่า
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจอ่ะงั้นพี่ขอกลับมาที่เรื่องดนตรีก่อนเมื่อกี้ได้ไฮไลท์อันนึงนะฮะHIPHOP สำหรับอัตตาคืออะไรนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์นะครับผมรายการกูทำอะไรก็ได้จริงๆโอเค
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โอ้ใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะ นะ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  อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โอ้ใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ